พบกันเช่นเคยกับแว่นวางบอลนะครับ ก็เมื่อวานนี้วันอาทิตย์ก็หน้าช่องก็บาซ่านะครับนะถล่มกระจุยกระจายไปเลย แต่ที่ให้ไว้ ตัวรองก็เป็นทางด้าน แมนซิตี้นะ เฉือนไป2-1 ก็ ผิดตัวหนึ่งนะครับ เข้าตัวหนึ่งนะครับ ก็ไม่เป็นไรวันนี้วันจันทร์Monday Night ก็มีหนึ่งตัวเน้นมาให้เช่นเคยนะครับ แต่ถ้าใครตาม ช่องทางไลฟ์สดเมื่อวานก็น่าจะบวกกันนะครับ น่าจะบวกกันแล้วก็ในกลุ่มก็อาจจะบวกกันแหละ เพราะว่าบอลแทบจะไม่พลิกเลยรอบดึกนะฮะที่ผมให้ไปนะครับ ถ้าใครตามมาในกลุ่มนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูวันนี้วันจันทร์Monday Night นะครับนะก็ มีหนึ่งคู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษก็เป็นทางด้านฟอเรสต์พบคริสตัลพาเลซนะครับ ก็เป็นทางด้าน เจ้าป่านะครับฟอเรสต์นะดูแล้วภาษีดีกว่านะ Head to Head ในบ้าน ไม่เคยแพ้คริสตัลพาเลซเลยนะครับนะหนึ่งตัวเน้นผมว่านะนอตติงแฮมฟอเรสต์ผมว่าวันนี้จะทำได้ดีกว่าแหละ เพราะว่า สองนัดหลังของคริสตัลพาเลซอะแพ้ทั้งลิเวอร์พูลแพ้ทั้งเอเวอร์ตันนะครับนะก็ดูแล้วลูกเกมไปเยือนค่อนข้างจะ แย่ทีเดียวนะฟอเรสต์ค่อนข้างจะเหนียวนะครับ ลูกโต้กลับลูกตั้งรับแล้วรอสวนกลับฟอเรสต์ค่อนข้างจะดูดีกว่าเลยทีเดียวนะ เล่นในบ้านนะข่มแค่ปอปาตากลมผมว่าอยู่ทางด้านเจ้าป่าฟอเรสต์นะครับนะผมว่า 1 ตัวเน้นผมวันนี้ผมให้นะ Monday Night พรีเมียร์ลีกอังกฤษพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 1 คู่ก็เป็นนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ 1 ตัวเน้นนะยังไงก็ ผมการันตีแหละไม่แพ้แน่นอนนะรอผมว่าเฉือนแหละนะฟอเรสต์อ่ะ1ตัวเน้นผมให้ฟอเรสต์แล้วกันนะครับ ก็ฝากช่องทางดีๆนะครับ หน้าโปรไฟล์หรือว่า แว่นวางบอลนะครับ ก็ฝากนะฮะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ จิ้มที่ปักหมุดนะลิงก์ได้เลยนะครับ เข้ามาครอบครัวเดียวกันก็การันตีความมั่นคงแล้วกันนะฝากไว้ด้วยนะครับ เข้ามาก็ทั้งบอลสดบอลเต็งนะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วก็ช่องทางที่ ดูบอลนะครับ ดูบอลแบบสัญญาณดีเลยนะครับ เข้ามาเลยแบบ ดูได้ทุกคู่นะครับ ไม่ว่าจะกีฬาใดๆนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็ช่องทางมั่นคงแล้วกันนะครับ ฝากไว้ด้วย ก็มาเป็นครอบครัวด้วยกันนะ ก็จะได้ ช่วงดึกๆ หรือว่าช่วงไลฟ์สดจะได้กดติดตามไว้แล้วกันจะได้มาพูดคุยกันอีกนะครับนะฝากไว้ด้วยแว่นวางบอลนะครับยังไงก็วันนี้Monday Night 1ตัวเน้นก็นอตติงแฮมฟอเรสต์ละกันนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะตามไปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ